นี้มีบริการถอดปั๊ม ไปเปลี่ยนโอลิง ไปเทส ปกติดีเซลใช่ไหมย้ายไปลาดกระบังนิคมเลยเหรอ
เลยนิคมมานิดหนึ่ง
อืม อืม
ย้ายหนีรถไฟฟ้า
อ๋อโดนรถไฟฟ้า
โดนหน้าร้านไปหน่อยไม่มีที่จอด
อ๋อ
ก็เลยย้ายมาตรงโน้นก็มีที่
อืม อืม นี่จะถอดออก อ้าวไปนู่นแล้วไปนู่นเลย
เทปไทย
โอเคเป็นไทยใช่ไหมนึกว่า
ใช่ เทปไทย
ก้ามปู อืม มันจะเสร็จประมาณกี่โมง
ช่วงบ่ายมาติดตั้งเนี่ยครับพี่
บ่ายกี่โมง
ก็น่าจะ ไม่เกิน2 โมงอ่ะ
ไม่เกิน2 โมง แหมถ้ามีรูปข้างในตอนทำถ่ายมาให้หน่อยก็ดีเลยนะเพราะว่าจะได้เป็น
<laughs>
ไม่เป็นประโยชน์กับคนที่เขานั่น เผื่อได้ลูกค้านะบอกให้ เพราะพี่ ทำอยู่ในช่องของพี่อยู่ใน ช่องวุฒิอินทนิลนะอย่าลืม YouTube
มีช่อง YouTube
วุฒิอินทนิลวุฒิอินทนิล วง แรกของ RS โอ้โหมันก็ เยอะเหมือนกันนะ นี่จะไปทำก็คือโอลิงเปลี่ยนหมดใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนชุดซ่อมหน่อย
นี่ตอกเพื่อให้มัน
หายตัวแล้ว
คลายตัว
มันไม่ออก
อ๋อ ร้อน เออเนาะก็วิถีคนไทยเนาะไม่รู้ฝรั่งก็ใช้มั้ง
ไม่น่าใช้นะ
ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ออกแม่ง ค้อนปอนทุบปีกนกไม่ออกลูกหมากไม่ออกค้อนปอนทุบปุ้งปุ้งปุ้งหัวแม่งเบี้ยวหมด
<laughs> หลุดเลย ฝรั่งเห็นโอ้งง
<laughs> แล้วก็ลูกปืนไม่ออกเคาะเคาะลูกปืนแม่งก็เบี้ยวใส่เวลาจะเอาเข้าก็เคาะเข้า เออ ไอ้เราก็สงสารมัน โดยเฉพาะไอ้ลูกหมากอ่ะไอ้พวก ไอ้หัวลูกหมงลูกหมากเคาะปุ้งปุ้งปุ้งหัวแป้งแบนหมดเลย
ความจริงมันมีตัวดันตัวดูดตัวดูดนะ
ใช่แต่คนไทยแม่งเคาะอย่างเดียวไงค้อนปอนเคาะอะไรปุ้งปุ้งปุ้ง
มันไม่มี คนไทยเคาะ
เป็นวิถีการซ่อมบ้านๆ ก็ไม่ผิดหรอก
ครับ
ไม่มีไฟให้ด้วยเนี่ย อืม ช่างก็มาด้วยเอาใส่สะดวก ยังไงก็ อากาศดีตอนนี้
ครับขี่รถ เย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย
เมื่อวานก็ไปทำที่เหม่งจ๋ายมา
เออ รุ่นอะไรส่วนมากรถเก่า
นั่นรถหกล้อครับ
หกล้อ
รถถ่ายหนัง ไอ้รถเครื่องปั่นไฟอะครับ
อืม อ๋อ
กองถ่าย ทศกัณฐ์ฟิล์ม
อืม อืม เออมันมีรู service ไม่ต้องเปิด เขาบอกบนตัวก็ไม่มี
ตัวไม่มีครับ
รู service อ่ะ
ตัวไม่ต้องรื้อ
อ่า แล้วทีนี้ timing ก็ไม่เพี้ยนใช่ไหม
ไม่เพียงครับ
ใช่มีรู service อยู่ สองอัน มีคนก็ถามถอดยังไงเนี่ยแหละก็มีคนตอบอยู่แล้วล่ะในเพจว่าเออมันมีรู service ไม่ต้องเปิดฝาหน้า เปิดฝาหน้าเรื่องใหญ่เลย
สายพานเคยเปลี่ยนไหมครับ
อย่าง
timing อ่ะแสนโลนะ
เออไม่รู้ ก็พอดีรถเป็นรถน้องชายพี่แล้วก็มัน
ถ้าขาดมาฝาสูบพังเลย
ใช่ เดี๋ยวมันไฟมันคงเตือนมั้ง
ใช่น่าจะเตือน
อืมอืมอืมโอเค
แต่เก่าๆก็บางทีก็เสียเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวโทรศัพท์มา เดี๋ยวเราจะบอก อีกทีนะครับก็ดูประมาณนี้ก่อน